เรื่องของลูกทัวร์ค่ะที่หนีทัวร์นะคะโลกออนไลน์เนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์กรณี
อืม
Facebook นะคะที่ชื่อว่าบันทึกหญิงอ้วนค่ะ ที่โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการตามหาลูกทัวร์สองคนเป็นคนไทยเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะคุณผู้ชมคะแต่หนีออกจากโรงแรมช่วงกลางดึกตรงนี้แน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อไกด์ที่ใช้พาสปอร์ตไปรับรองออกมาจากห้องสอบสวนนะคะหลังจากที่คนทั้งสองคนเนี่ยไม่ผ่านตม.แต่ไกด์เขารับรองบอกว่ามากับคณะทัวร์อย่างถูกต้องจริงๆเขาก็ปล่อยออกมาเพจนี้บอกว่าเรื่องราวโดยสรุปก็คือแปดมิถุนายนมีรุ่นพี่ในทีมไกด์พาลูกค้าคนไทยไปประเทศเกาหลีใต้ก็ไปกันตามปกติ
อืม
บังเอิญว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งในการเที่ยวครั้งนี้ที่บริษัทจ่ายเงินให้พนักงานมาเที่ยวแต่ไม่สามารถทำเป็นกรุ๊ปส่วนตัวได้เพราะว่ามีแค่สิบเอ็ดคนขั้นต่ำเนี่ยที่จะออกกรุ๊ปทัวร์ได้คือต้องมีสิบห้าคนขึ้นไปถึงยี่สิบคนถึงจะทำได้จึงมีการไปร่วมกับครอบครัวอื่นซึ่งซื้อมาในโปรแกรมทัวร์เดียวกันรอบนี้จึงมีลูกค้าแบ่งออกเป็นสี่ครอบครัวมีพนักงานบริษัทที่เจ้านายส่งมาในสิบเอ็ดคนมีครอบครัวที่มากันเป็นครอบครัวสองคนสามคนแล้วก็สี่คนแบ่งเป็นสี่กลุ่มแต่รวมด้วยกัน
อืม
จังหวะที่ผ่านตม.เกาหลีใต้บ้านสามคนและสี่คนผ่านตม.ไปได้ปกติแต่บ้านที่สมัครกันมาสองคนเนี่ยติดตม.
อืม
ขณะที่กลุ่มพนักงานบริษัทสิบเอ็ดคนติดตม.อยู่ห้าคน รุ่นพี่คนที่เป็นไกด์นะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าทัวร์กรุ๊ปนั้นเนี่ยก็ตรวจสอบไปทางบริษัทที่นำพนักงานมาเที่ยวทั้งสิบเอ็ดคนและรู้จักคนในนั้นด้วยก็เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้ ช่วยกันแล้วกันไปเจรจากับตม.เกาหลีใต้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงตม.เกาหลีแจ้งว่าถ้ารุ่นพี่การันตีก็จะให้ผ่านนะ
อ้อ อืม
เข้าใจว่าคงทำธุรกิจและไปบ่อยอยู่แล้วนะคะก็
เออคือถ้าไกด์การันตีก็ให้ผ่านอ๋อ
ถูกต้องก็มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะมาการันตีคนอื่นได้ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าในฐานะที่ทำหน้าที่หัวหน้าทัวร์หรือไกด์นำเที่ยวพาลูกค้าคนไทยมาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้จะไม่มีการการันตีให้กับลูกค้านะ
อืม
ที่เดินทางเข้าออกคือถ้าคนไหนไม่ผ่านก็ช่วยไม่ได้จริงๆแต่ในส่วนของกรุ๊ปที่เหมาหรือว่าเป็นบริษัทห้างร้านเหมามามีหนังสือรับรองมี statement หรืออย่างอื่นที่เชื่อถือได้เนี่ย ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคือเข้าไปช่วยเหลือได้เพราะว่ารู้สึกมั่นใจในระดับหนึ่งว่าไม่หนีแน่ๆ
อืม ตอนแรกเนี่ยการันตีไปแค่พนักงานบริษัท ห้า คนนะ แต่ต่อมาอีก
ค่ะ
สอง คนที่เป็นประเด็นที่มาด้วยแล้วก็ติดตม.เนี่ยเข้ามาขอ
ค่ะ
บอกว่าช่วยหน่อยพูดจาโน้มน้าว ยื่นเอกสารทุกอย่าง ตั้งใจมาเที่ยวจริงๆ เคยไปประเทศอื่นมาแล้ว ตนเองเนี่ยก็บอกว่ารุ่นพี่เนี่ยตรวจสอบเบื้องต้น สอง คนนี้ อ้าว ทำงานอยู่ที่กรมแรงงานอุดรธานี แล้วเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาด้วย ไม่ใช่พาสปอร์ตใหม่ รุ่นพี่คนนี้เลยตัดสินใจนาทีสุดท้าย อ่ะ ช่วยแล้วกัน
อืม
ช่วยทั้งสองคน สุดท้ายคุณผู้ชมครับ ทั้งสองคนหนีออกจากโรงแรมที่นอนอยู่ในกรุงโซลช่วงกลางดึก หนีจริงๆ ทำให้ภายใน เก้าสิบ วันนี้ ถ้าสองคนนี้เดินทางกลับเมืองไทย รุ่นพี่คนนี้หรือว่าไกด์ทัวร์คนนี้ก็จะรอดไม่ติดแบล็คลิสต์ห้ามเข้าเกาหลี แต่ถ้าไม่กลับก่อน เก้าสิบ วัน รุ่นพี่ไกด์ทัวร์คนนี้จะติดแบล็คลิสต์เข้าเกาหลีไม่ได้ตลอดชีวิตเพราะไปการันตีให้เขา
โอ้โฮ
ก็นั่นหมายความว่าการงานของเขาจบเลย
อืม
เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขามีลูกยังเล็กด้วยอยากให้ช่วยแชร์เรื่องนี้ออกไปต่อๆกันตามหาให้หน่อยว่าสองคนนี้อยู่ที่ไหนยังไงล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับทางเพจบันทึกหญิงอ้วนเปิดเผยว่าก็ยังไม่พบตัวลูกทัวร์สองคนนี้เลยแต่ได้เบาะแสแล้วว่าทั้งคู่ไปอยู่ตอนใต้ของเกาหลี ผู้ที่ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณภูริวัฒน์ซึ่งคนนี้แหละเป็นไกด์ทัวร์ที่ไปรับรองให้ทั้งคู่โพสต์ว่าต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายทุกหน่วยงานได้รับข้อมูลจากคนไทยด้วยกันว่าตอนนี้สองคนนี้ถูกพาตัวไปยังที่ที่หนึ่งฝากไปบอกเขาหน่อยหรือใครที่ได้เจอ
อืม
ช่วยทำให้เขาเปลี่ยนใจกลับบ้านเถอะครับ อย่าให้ต้องไปรบกวนเจ้าหน้าที่ตม.เกาหลีเลยเดี๋ยวจะเดือดร้อนไปกันใหญ่อืม
นี่นะคะ เดือดร้อนจริงๆค่ะ เมื่อวานนี้ผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณชยาวุฒินะคะ ก็เป็น Facebook ที่เขาบอกเป็นของผู้ว่าอุดรใช่ไหมมีการโพสต์ข้อความตามที่มีการเสนอข่าวเรื่องนักท่องเที่ยวสาวคนไทยชาวอุดรธานีหนีกรุ๊ปทัวร์ที่เกาหลีใต้นะคะสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีก็แจ้งกลับมาว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการประสานข้อมูลทางอำเภอแล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบให้เขาสรุปมาว่ารู้บ้านนะคะของทั้งสองคนแล้วก็รู้ว่าแต่เดิมเนี่ยทำอาชีพอะไรอย่างเช่นบ้านเลขที่บ้านหนึ่งที่อยู่ในอำเภอเมืองเป็นบ้านของคุณชุติยานะคะหนึ่งคนที่หนีไปเนี่ยไปดูที่บ้านเนี่ยไม่เจอผู้อาศัยสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงเพื่อนบ้านบอกว่าไปเที่ยวแต่เพื่อนบ้านก็บอกว่าไม่รู้ว่าไปเที่ยวที่ไหนก่อนไปเนี่ยบอกมาว่าจะไปเที่ยว
อืม
ส่วนอีกคนนึงชื่อคุณยุพินพักอยู่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ได้ให้การกับทางพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจสอบนะคะ ลูกเนี่ยบอกกับพ่อกับแม่บอกว่าจะไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้
อืม
แต่ไม่ได้บอกพ่อกับแม่บอกว่าไปสามวันห้าวันเจ็ดวันไม่ได้บอกว่าไปกี่วัน
นั่นนะสิครับแล้วก็ประเด็นที่บอกว่าทำงานอยู่กรมแรงงานชัดเจนแล้วตรงนี้นะครับจากการสอบถามข้อมูลจากเพจที่ระบุว่าเป็นของผู้ว่าอุดรเนี่ยบอกว่านางสาวยุพินเนี่ยประกอบอาชีพเป็นลูกจ้างร้านขายยาแห่งหนึ่งส่วนนางสาวชุติยาประกอบอาชีพเป็นลูกจ้างหน่วยงานราชการในจังหวัดอุดรธานีจริงแต่ได้รับแจ้งจากต้นสังกัดของนางสาวชุติยาแล้วว่าเคยเป็นพนักงานในระบบจ้างเหมาบริการลาออกไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เองครับก็คือลาออกไปแล้วอ่ะ
อืม อืม ทีนี้เจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดใช่ไหมคะก็แจ้งให้ทราบแล้วก็แนะนำว่าถ้าลูกเนี่ยติดต่อมาที่บ้านนะก็ให้รีบแจ้งเลยมีระยะเวลา
อืม
เก้าสิบ วันกลับไปแสดงตัวก่อนที่จะทำให้ตัวเองและคนอื่นรวมถึงคนที่กำลังจะไปเกาหลีใต้คนอื่นๆเดือดร้อนไปด้วยนะคะ
ใช่เป็นข่าวใหญ่แล้วนะครับยังไงก็แจ้งแจ้งกันหน่อยเนาะกลับบ้านนะกลับมาไทยเถอะ
เอาละค่ะ ค่ะ พักกันสักครู่